สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พานั่งรถไฟค่ะ <laughs> รถไฟ วี ไอ พี มากเลยนะสองคน อ๋อมีมีเพื่อนนั่งอยู่ขึ้นมาใหม่คนหนึ่ง นี่น้องสองคน อ๋อลูกแกอันนี้อ่ะ two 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 มีขึ้นมาใหม่สองคนว่ามีกับสองคนเมื่อกี้ขึ้นต้นสายจากสตอกโฮล์มมีอยู่คนเดียวสองคนนี่แหละนั่งในตู้นึง เดี๋ยวเราก็จะไปลงสถานีประมาณสองสถานีพี่น้องก็จะจอด โอ้เนี่ย รถไฟด่วน ก็เจ้าดีดี ถุงพลาสติกก็มีให้ ไผสิอ้วกไผสิ มีขยะ สวยนะคะ อันนี้อันนี้ชั้นสองเลยพี่น้องมีชั้นหนึ่ง มีคนขึ้นมาชั้นสอง ชมวิวไปนำกันจ้าวิวกะ มื้อนี้ฝนตกเนาะ วันนี้ฝนตกมันก็เลยบ่งาม เอามาสร้างว่าแล่นมาดีๆ ฝนตกแม่พี่น้องบ่เห็นฮอดข้างนอก โอ้ยเนาะ <laughs> ดูดิ ฝนตก ฝนตกฝนตก โอ้โอ้ยโอ้ย อย่างแรงเลยค่ะ โอ้ อ๋อแสดงว่ามันบ่จอดเลยนี่มันไปจอดคนิฟสตาเลยตัวนี้ รถด่วนค่ะพี่น้องรถด่วนจอดคนิฟสตา แล้วก็ ไปจอดอุปซอลา อ่า อ่าคุณชายเล่น Wi-Fi ฟรีอืม
Ja, jag passar.
อ่า มีหน้าต่างมาม่านปิดกันแดดพร้อมเด้พี่น้อง ตัว สายนี่แพงกว่าหมู่ที่มาทางนี้มันจะมีอีกสามสายเนาะสายลงไปก็ลดราคาลงไปลดลด แต่สายนี้แพงกว่าหมู่ เก้าสิบโคน เก้าสิบโคนจอดแค่สถานีใหญ่ๆ อืม บ่บ่บ่จอดมาตามั้งนี่เออบ่จอดมาสตาพี่น้อง สายนี้ไปโน่นเลยคนิฟสตาแล้วก็อุปซาลา มันมีชั้นหนึ่งอีกข้างล่างเนี่ย จ้ะอันนี้ชั้นสอง
Ja, det är Märsta.
ถึงมาสตาแล้ว เขาไม่จอดใช่ไหม Interstop
Ja, jag tror jag stannar i Märsta. Märsta och Knivsta.
อ่า อืม มันบ่จอดพี่น้อง
Jag vet vilken mycket som du.
I know exactly. It's first time.
เจ้าของบ้านก็ว่าฉันก็ฮู้เพราะพ่อ เธอนั่นแหละเพิ่นว่า
First time.
first time นั่งรถไฟเพิ่นว่า
Yes.
<laughs>
I don't know.
อ่ามีแต่มีแต่ขับรถนะมีขับรถเจ้าของบ่ได้นั่งรถ รถ วี ไอ พี เฮา <laughs> อันนี้เพิ่นมีถุงขยะไว้ให้ใส่ขยะนำเด้อจ้ะ ถุงใส่ขยะแล้วก็ถุงไผสิอ้วกก็ใส่ได้คือกันจ้าเนี่ยเขามีทุกโต๊ะเลยนะ เขามีทุกโต๊ะเลย และก็ที่นั่งเราก็ วี ไอ พี นะเดีย ติตานั่นเขามีนี่ด้วย นี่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 ที่นั่งพี่น้อง ปั๊บ มีอย่างนี่ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยบ่เคยขึ้นเนาะคันนี้เดี๋ยว วัดใส่ วัดบีเจอเด ถามมัน
Ja, jag på så.
สถานีต่อไปคานิสตา ได้คอนโดเวลาพักตรงนั้นเนาะไปกินเนาะ เออ อันขึ้นฝนมันตกพี่น้องขึ้นรถอัน ขึ้นลงรถไฟแล้วก็ว่าสิย่างเมื่อบ่ย่างแล้วนั่งรถเมล์ต่อ ว่าอันจริงอันรถเมล์มันก็ฮอดหน้าบ้านเลยล่ะแต่ว่า มันอ้อมเมืองก่อนแล้วมันจั่งไปบ้านพวกยายพร ก็เลย ฝนมันตกแรงก็เลยพากันนั่ง อืม เว้ย มือ ฝนตกแรงก็เลยพากันนั่งเนาะ คนก็บ่หลายดอก นะคะ อืม เขามีที่ ชาร์จแบต They have ชาร์จแบตเตอรี่นี่ นั่งไปนั่งมาสิฮอดบ้านละ <laughs> ลืมเบิ่ง คาแต่เล่นโทรศัพท์เกือบเลย อีก สองป้ายก็ถึงบ้านเราแล้ว ลืมดูเมื่อกี้เกือบเลยแล้วนะ ป้ายหน้าเราก็ลงแล้วค่ะ ค่ารถเมล์เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นสามสิบแปดโครนตลอดสาย อ่า ชั่วภายในชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ก่อนนี้มันจะขึ้นแบบว่า ยังยัง นั่งมาจากในเมืองในเซ็นทรัลมาถึงบ้านยายพรเนี่ย ป้ายหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะประมาณ ห้าสิบโครน ทีนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็นสามสิบแปดโครน ภายในหนึ่งชั่วโมงคุณจะขึ้นขึ้นลงกี่เที่ยวก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดีก็ประหยัด ก็ถูกกว่าแต่ก่อน ไปแล้วค่ะ ถึงป้ายแล้วนะคะ ถึงป้ายหน้าแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ